นิยายเสียงเรื่องคนหัวใจเถื่อนตอนที่สิบห้า เสียงเรียก ทุกคนตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น พุทธกรองขยับไปอยู่ข้างหลังการันทันที เกิดอะไรขึ้นกันแน่ แล้วหลวงพ่อมาได้ยังไง แม่เธอยังไม่ได้ไปวัดนี่นา ยังไม่ได้บอกใครเลย มีรู้เรื่องน้ำอบกันแค่บ้านเธอกับบ้านน้ำอบแค่นั้นเอง หลวงพ่อมาองค์เดียวด้วย ท่านมาได้ยังไง แล้วท่านรู้เรื่องได้ยังไง เอาละอาตมาจะกลับวัดก่อนนะ หมดหน้าที่แล้ว ไปก่อน ไม่ต้องส่ง สิ้นคำของหลวงพ่อ ท่านก็เปิดประตู เดินออกไปจากห้องคนป่วย ทุกคนหันมามองหน้ากัน ต่างนิ่งเงียบ ไม่มีใครพูดอะไรออกมา ขอโทษนะคะ คุณหมอมาตรวจตามปกติค่ะ พยาบาลเปิดประตูห้อง เดินนำหน้าคุณหมอเข้ามา อาการของคุณป่วยโดยรวมทุกอย่างดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ รอแค่ให้คุณป่วยตื่น พักรักษาตัวอีกไม่กี่วันก็กลับบ้านได้ ยังไงหมอจะแจ้งญาติให้ทราบอีกครั้งนะครับ ทุกคนขอบคุณคุณหมอแทบจะพร้อมกัน คืนนี้ใครเฝ้าน้ำอบละลูก พุดกรองใช่ไหม นายเก่งกาจหันไปหาบุตรสาว ใช่ค่ะพ่อ พุธกลับไปเอาเสื้อผ้ามาแล้ว พี่การันจะอยู่เป็นเพื่อน พุธไม่กล้าอยู่คนเดียว เพื่อเกิดอะไรฉุกเฉิน กลัวทำอะไรไม่ถูกค่ะ ปู่กับย่าขอบใจ พ่อการันกับหนูพุดกรองมากนะลูก ขอบใจที่มาคอยช่วยเหลือน้ำอบ มาเห็นแล้วก็หายห่วง สบายใจแล้วล่ะ กลับกันไหมย่า นี่ก็เย็นแล้ว ให้น้ำอบพักผ่อนเถอะ อีกไม่กี่วันก็กลับบ้านได้แล้วล่ะ การัน พ่อฝากช่วยดูหนูน้ำอบด้วยนะลูก เดี๋ยวงานที่บ้านพ่อดูเอง ไม่มีอะไรมากหรอก ไม่นานเหล่าพวกผู้ใหญ่ก็พากันกลับ เหลือเพียงการันและพุดกรองเพียงสองคน น้ำอบ ถ้าคืนนี้เธอยังไม่ตื่นก็เป็นสี่คืนแล้วนะ เมื่อไหร่จะตื่นสักที เธอนอนนานเกินไปแล้ว พุดกรองเข้าไปจับมือคนป่วยมากุมไว้ เธอรู้สึกห่วงเพื่อน ไม่อยากคิดอะไรมากไปกว่านั้น พุดกรอง กินอะไรดีเย็นนี้ จะให้พี่ออกไปซื้อหรือจะไปซื้อเอง การันถามน้องสาวเบาๆ เดี๋ยวพุธไปซื้อเองดีกว่าค่ะ พี่การันอยู่กับน้ำอบเถอะ รีบไปรีบมาล่ะ สั้นๆห้วนๆ นี่แหละคือการัน มันคืออะไรกันแน่นะ สิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้ เขาไม่เข้าใจเหมือนกัน ครอบครัวเขาไม่ว่าจะเป็นหลวงลุง พ่อ แม่ น้อง กระทั่งตัวเขาเอง ต้องมาพัวพันกับเด็กน้ำอบนี่ ไหนจะเรื่องที่หลวงพ่ออยู่ๆก็มาเยี่ยมน้ำอบ พูดและแสดงท่าทางแปลกๆ ใจเขาอยากให้เด็กนี่ตื่นและออกจากโรงพยาบาลเร็วๆ เขาจะได้หมดหน้าที่สักที งานการไม่เป็นอันได้ทำ การันนั่งมองคนป่วยอีกครั้ง ถ้าเด็กนี่ไม่ยอมตื่นล่ะ เขาจะทำยังไง เกิดเชื้อโรคต่างๆ วิ่งเข้าร่างกาย ทำลายภายในทั้งหมด ทำให้กลายเป็นเจ้าหญิงนิทราตลอดไปล่ะ เขาจะทำยังไงดี ในใจลึกๆ เขารู้สึกผิด ไม่สบายใจที่เขาเป็นต้นเหตุ ชายหนุ่มวางมือของเขาลงบนมือยาวเรียวที่ขาวจนเกือบซีดของน้ำอบมากุมไว้เบาๆ เด็กบ้า ตื่นสักที งานของเธอรออยู่อีกเยอะแยะ เมลเข้ามาแทบทั้งวัน ไหนจะแฟนหนุ่มนั่นอีก ปู่กับย่าของเธออีก เธอจะมานอนหลับสบายคนเดียวแบบนี้ไม่ได้นะ ฉันจะรู้สึกผิดมาก ถ้าเธอนอนเป็นเจ้าหญิงนิทรา ตื่นเถอะ ฉันรับรองว่าต่อไป ฉันจะไม่แกล้งเธออีก ถ้าเธอไม่กวนใจฉันก่อน รีบตื่นขึ้นมา ไม่รู้เหรอว่าทุกคนเป็นห่วงเธอ ขนาดหลวงพ่อยังมาโปรดเธอเลย ไปนอนที่ไหน ไปพักผ่อนที่ไหน ก็ให้รีบกลับมาเร็วๆ พุทธกรองเข้ามาในห้องสักพักแล้ว แต่ไม่ได้ส่งเสียง เธอเห็นเหมือนพี่ชายเธอพูดพึมพำอะไรสักอย่าง หญิงสาวเลือกที่จะเงียบ ไม่รู้อะไร ทำให้พุทธกรองยกโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายวิดีโอไว้ ตื่นเถอะน้ำอบ ฉันคิดถึงเธอ ตื่นมาเล่าความจริงให้ฉันฟังที มีหลายเรื่องที่ฉันอยากรู้ พุทธกรองอยากถามน้ำอบหลายอย่าง โยม พอได้แล้ว ที่นี่มีเวลา อยู่นานเกินไปก็ไม่ดี ยังไม่ถึงเวลาของโยม แค่นี้ก็มีพลังใจแล้ว กลับไปเถอะ หลายคนรอโยมอยู่ กลับไปทำปัจจุบันให้ดีที่สุด อย่าลืม ใจเย็น มีสติ และอดทนให้มาก กัญญวีได้ยินเต็มสองหู ชัดมาก ทั้งๆ ทที่ไม่อยากออกจากสมาธิเลย แต่ก็ต้องออก หญิงสาวลืมตาช้าๆ พระประธานองค์ใหญ่ เหลืองอร่ามองค์เดิมตั้งอยู่ตรงหน้า เอาเถอะ วันหลังค่อยมาใหม่ วันนี้เธอจะกลับไปก่อน หญิงสาวก้มกราบพระสามครั้ง ค่อยๆถอยหลังออกมา และหันหน้าเดินออกจากโบสถ์เหมือนเดิม เหมือนลอยออกมา แสงสว่างจากโบสถ์ช่วยนำทางให้เธอเดินกลับบ้าน น้ำอบหันหลังกลับไปมองที่ตัวโบสถ์อีกครั้ง หลวงพ่อท่านยืนอยู่หน้าโบสถ์ เป็นหลวงพ่อแน่ๆ หญิงสาวนั่งลงกราบอีกครั้ง และตั้งใจเดินทางกลับบ้าน บ้านไหนล่ะ แล้วเสียงเรียกเมื่อกี้อยู่ทางไหน เธอเดินตามเสียงเรียก ข้างหน้ามืดเหลือเกิน กลับมาเถอะน้ำอบ กลับมาทำงานของเธอให้เสร็จ ตื่นได้แล้ว มาแล้ว เสียงนี้แหละที่เรียกเธอ น้ำอบเดินตามเสียงนั้นไปเรื่อยๆ การันยังคงนั่งกุมมือน้ำอบอยู่อย่างนั้น ชายหนุ่มรู้สึกได้ว่านิ้วของคนป่วยกระดิก การันตื่นเต้น เขาก้มลงมองมือตัวเองที่กุมมือของน้ำอบไว้ เขาค่อยๆคลายมือออก หนาว หนาว ไม่ใช่แค่มือที่กระดิก ร่างของคนป่วยกระตุก เหมือนตอนที่หลวงพ่อใช้ไม้เท้าเคาะหัวเตียง ใจเขาเต้นแรง ไม่รอช้า เขาดึงร่างของน้ำอบมากอดไว้ เพื่อให้ความอบอุ่น ร่างที่อยู่ในอ้อมกอดเขาสั่นแรงมาก น้ำอบ น้ำอบตื่นแล้วเหรอ หนาวมากไหม พุดกรองรีบวางโทรศัพท์ หันไปหยิบผ้าห่มในชั้นสองผืน มาห่มให้คนป่วย โอ๊ะ พุดกรองชะงัด แสงอะไรสีนวลนวลล้อมรอบระหว่างพี่ชายเธอกับน้ำอบ เหมือนรุ้งกินน้ำ พุดกรองขยี้ตาอีกครั้ง ก็ยังเห็นแสงเรืองๆอยู่ เธอหลับตาและลืมตาอีกครั้ง ค่อยยังชั่ว สงสัยไม่ค่อยได้พักผ่อน ตาเลยลาย แสงที่เห็นหายไปแล้ว น้ำ หิวน้ำ เสียงน้ำอบแหบพล่า พุดกรอง ขอน้ำเร็ว เสียงกรันดังในขณะที่เขายังโอบกอดคนป่วยไว้ ก็สั่นไปทั้งตัวแบบนั้น เดี๋ยวได้ชักขึ้นมาอีกจะยุ่ง นี่ค่ะพี่การัน น้ำค่ะ การันขึ้นไปนั่งริมเตียง เขาใช้แขนข้างซ้ายอุ้มประคองน้ำอบไว้ในอ้อมกอด มืออีกข้างใช้หลอดดูดน้ำจากแก้วที่พุดกรองถือให้ ค่อยๆหยอดน้ำสะอาดลงไปที่ปากของคนป่วย เขาทำอยู่อย่างนั้น สามถึงสี่ ครั้ง พอก่อนพุดกรอง เดี๋ยวค่อยให้อีก คนป่วยยังคงสั่นไม่หาย แต่เริ่มดีขึ้นกว่าครั้งแรก ทำให้ชายหนุ่มต้องโอบกอดร่างบางนั้นไว้ ในอกกว้างแบบนั้น เพื่อให้ได้รับไออุ่น น้ำอบ น้ำอบ ฟื้นแล้วใช่ไหม ลืมตาได้ไหม ลองลืมตาดูสิ พุดกรองลองเรียกคนป่วย หนาว พุดกรองเหรอ เสียงของหญิงสาวทำให้คนที่กำลังโอบกอดกระชับร่างบางนั้นเข้าหาตัวเองอย่างแนบชิดอีกครั้ง กอดไว้จนคนป่วยเริ่มนิ่ง เขาก้มมองหน้าสวยในอ้อมกอดนั้น น้ำอบค่อยๆลืมตากระพริบตาทีๆใครกัน หญิงสาวเบิกตากว้างเมื่อเห็นคนตรงหน้าชัดๆ เธอเพ่งสายตาจนปวด ก็ยังมองไม่ชัด หลับตาและลืมตาอีกครั้ง ผู้ชายคนนั้น อะไรกันทำไมเธอมาอยู่ในอ้อมกอดของเขา เกิดอะไรขึ้น น้ำอบพยายามขืนตัวเองแต่ก็ทำไม่ได้เธอไม่มีแรงเลย ได้แต่นอนมองหน้าเขานิ่ง หญิงสาวใจสั่นขึ้นมาอีกครั้ง สั่นเพราะกลัว เกิดอะไรขึ้นกับเธอ เสียงพุดกรองนี่นา พุดกรอง พุทธอยู่นี่น้ำอบ ยังหนาวอยู่ไหม ดีใจจังเลย น้ำอบฟื้นแล้ว การันค่อยๆวางร่างบางนั้นลงบนหมอน เมื่อเห็นว่าคนป่วยเริ่มดีขึ้น ไม่สั่นแล้ว เขาขยับผ้าห่มให้มาอยู่ที่หน้าอกของเธอ จัดหมอน จัดผ้าห่มให้คลุมทั้งตัว แต่ก็ยังไม่ยอมปล่อยมือหญิงสาว เขายังกุมมือเรียวข้างที่ไม่มีน้ำเกลือนั้นไว้เหมือนเดิม อะไรทำให้เขาไม่อยากลุกออกมา อยากนั่งมองหน้าสวยนั้นต่อ พี่การันจะไปอาบน้ำก่อนไหมคะ เดี๋ยวพุทธดูน้ำอบต่อให้ค่ะ ไม่น่ามีอะไรแล้ว แต่พี่การันอาบเร็วๆนะคะ พุทธไม่อยากนั่งอยู่กับน้ำอบสองคน มันวางเวงยังไงก็ไม่รู้ค่ะ พุทธกรองบอกพี่ชายไม่เห็นเขาขยับตัว หลังจากที่เขาวางร่างน้ำอบลงบนเตียง และนั่งมองคนป่วยอยู่เกือบสามสิบนาที การันขยับตัว ปล่อยมือเรียวที่กุมไว้ นี่เขานั่งนานได้ขนาดนี้เลยเหรอ เริ่มรู้สึกเมื่อยเหมือนกัน เขานั่งเฝ้าเด็กนี่นานหลายชั่วโมงมาก เพราะอะไรกัน ก็เพราะอยากให้เด็กนี่ฟื้นเร็วๆ เขาจะได้สบายใจ ว่าเธอปลอดภัย นึกว่าจะต้องเป็นเจ้าหญิงนิทราซะแล้ว หายดี สบายดีแล้ว จะได้หมดหน้าที่เขาสักที เขาจะได้ไปทำงานของตัวเอง หน้าสวยนั่น หลับนิ่งไปอีกครั้ง จะเอายังไงกันแน่แม่คุณ หลับมาตั้งนาน พอฟื้นขึ้นมาบอกว่าหนาว แล้วหลับต่อ อย่าบอกนะว่าจะนอนต่อไปอีกสามวัน ไปค่ะพี่การัน ไปอาบน้ำเถอะ พุดกรองเข้ามาดึงพี่ชายให้ลุกขึ้น เมื่อเห็นท่าทีลังเลของพี่ชาย ส่วนตัวเธอนั่งลงที่เก้าอี้ตัวเดิมที่พี่ชายเธอนั่ง น้ำอบ นี่เธอรู้ไหม มีแต่คนห่วงเธอทั้งนั้น นอนพอแล้ว ตื่นมาคุยกันเถอะ ฉันเหงาแล้วนะ แม้จะรู้จักกันไม่นาน พุทธกรองก็เหมือนกับเป็นเพื่อนสนิทของน้ำอบไปแล้ว แต่เธอก็สบายใจที่เห็นน้ำอบฟื้น เล่นนอนซะน่าใจหาย หลับไปได้ยังไงตั้งหลายคืน พุทธกรองหาว เริ่มรู้สึกง่วงนอน ตอนที่น้ำอบยังไม่ตื่น เธอก็ลุ้น หลังจากน้ำอบฟื้นแล้ว เหมือนกับว่าเธอเริ่มผ่อนคลาย อยากจะพักบ้าง นอนที่โรงพยาบาลถึงจะสะดวกสบายขนาดไหน ก็ยังไม่เหมือนนอนที่บ้านอยู่ดี พุทธกรองจับมือยาวเรียวนั่นมากุมไว้ น้ำอบสวยมาก สวยจริง ยิ่งมองใกล้ๆยิ่งสวย เสียแต่ไม่ค่อยยิ้มแม้ร่าเริงเลย ดูเคร่งขรึมเกินอายุ น้ำอบก็อายุไล่ๆกับเธอ แต่พุทธกรองก็ยังดูสดใสมากกว่า เธอไม่รู้หรอกว่าน้ำอบเจออะไรมาบ้าง แต่เธอพร้อมที่จะรับฟังปัญหาของเพื่อน และจะคอยให้กำลังใจ พุทธไปอาบน้ำเถอะ เหนื่อยเต็มที คนป่วยคงไม่มีอะไรแล้ว พี่คิดว่าเดี๋ยวคงตื่นดึกๆ น้องไปอาบน้ำแล้วพักผ่อนนะ พี่ดูต่อเอง เขาอาบน้ำเสร็จสักพักแล้ว คิดว่าจะงีบสักหน่อย แต่เห็นน้องสาวหาว ให้พุทธกรองไปพักดีกว่า เขาเป็นผู้ชายยังไงก็แข็งแรงกว่าอยู่ดี ดีเลยค่ะ พุทธง่วงจังเลย อยากนอนมาก ขออาบน้ำแล้วนอนเลย ฝากน้ำอบด้วยนะคะ ไปเถอะ ไม่มีอะไรน่าห่วงแล้ว ก็นอนเบื่อ เดี๋ยวเขาก็ตื่นเอง ก่อนที่พุทธกรองจะนอน พยาบาลเข้ามาตรวจอาการคนป่วย ฉีดยาให้ ขณะที่คนป่วยยังหลับ ไม่นานน้องสาวเขาก็หลับที่โซฟาตัวใหญ่ เรียกว่าหลับสนิทมาก เขาได้ยินเสียงน้องสาวหายใจแรง ดูนาฬิกาสี่ทุ่มกว่า ยังไม่ได้เวลานอนของเขา การันนั่งมองคนป่วยที่เก้าอี้ข้างเตียงตัวเดิม จริงๆในห้องนี้มีเตียงเล็กสำหรับญาติคนป่วย แต่ตั้งอยู่อีกฝั่งของห้อง ค่อนข้างแข็ง พุทธกรองไม่ชอบ เขาก็ไม่ค่อยชอบหรอก กับเตียงโรงพยาบาล ถ้าคนป่วยยังไม่มีทีท่าจะตื่น ค่อยปลุกพุทธกรองดึกๆ เปลี่ยนกันเฝ้า มีข้อความเข้ามามากมายในโทรศัพท์ของเขา สาวๆของเขาทั้งนั้น ปกติเขาไม่อยู่หรอกเวลานี้ ต้องอยู่ที่ไหนสักแห่ง ดึกดื่นค่อยกลับบ้าน ไม่เมาก็ไม่กลับ กลับไม่ไหวลูกน้องก็หามาส่ง จนพ่อกับแม่ระอา แต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้งานเขาเสีย จริงสิ นี่กี่วันแล้วที่เขาไม่ได้ออกจากที่นี่เลย มิน่าล่ะ พวกสาวๆและพวกเพื่อนขวาเมาของเขาถึงโทรกันจัง แต่เขาต้องปิดเสียงไว้ เสียเวลาจริงๆเลย นี่ถ้าเขาไม่ได้เป็นคนที่ทำให้เด็กนี่เจ็บป่วยจนต้องเข้าโรงพยาบาล เขาจะไม่มานั่งหัวโดเฝ้าคนที่ชอบหลับที่โรงพยาบาลนี่หรอก เอาเถอะ เขาจะให้เวลาหล่อนอีกไม่เกินสองวัน กลับบ้านเมื่อไหร่ หล่อนไม่ได้เห็นหน้าเขาแน่ๆ แต่อย่าบังเอิญต้องเจอกันนะ และอย่ามาทำกิริยาให้เขาหมั่นไส้อีกแล้วกัน เขาไม่เอาไว้แน่ คนแบบนี้ต้องสั่งสอนและเตือนสติบ่อยๆ ยิ่งมาสนิทสนมกับน้องสาวเขา ถ้ายังมาทำตัวไม่เคารพเขาอีก ได้เห็นดีกันแน่ๆ การันลุกไปเข้าห้องน้ำ ล้างหน้าล้างตา เกือบตีหนึ่งแล้ว เขาคิดว่าจะนอนพักสายตาสักหน่อย นี่เธอ จะทำอะไร ลุกทำไม จะไปไหน การันแทบถลาเข้ามาที่เตียง เขาออกจากห้องน้ำมา เห็นคนป่วยลุกนั่งแล้ว และพยายามเอาขาลงจากเตียงได้หนึ่งข้าง ท่าทางไม่มีแรง โอนเอ็น นี่ถ้าเขาออกจากห้องน้ำช้ากว่านี้ มีหวังเด็กนี่ได้หล่นจากเตียงแน่ๆ การันเข้าไปประคองคนป่วย จะไปไหน บอกมา นอนมาตั้งนาน อยู่ๆลุกขึ้นแบบนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวตกเตียงกันพอดี คราวนี้ล่ะ ไม่ต้องได้ออกหรอกโรงพยาบาล ได้นอนต่อแน่ๆ บอกมาจะทำอะไร เสียงเขาแทบจะตะคอกข้างหูคนป่วย เขาไม่อยากให้พุดกรองตื่น น้องเขาเพิ่งจะหลับ น้ำอบเงยหน้ามองเขา เธอไม่มีแรงแม้แต่จะลุกขึ้นนั่ง แต่ก็พยายามฝืน หันไปที่โซฟา เห็นพุดกรองนอนหลับนิ่ง เธอหิวน้ำเลยไม่อยากกวน คิดว่าจะเดินไปหยิบน้ำในตู้เย็นมากินเอง ไม่คิดว่าพี่ชายพุดกรองจะอยู่ในห้องน้ำ เธอเข้าใจว่าเขากลับไปแล้ว หิวน้ำค่ะ คิดว่าจะเดินไปหยิบน้ำในตู้เย็นมาดื่ม น้ำอบเอ่ยเบาๆ แทบไม่มีเสียง นั่งเฉยๆ เขาประคองให้น้ำอบเอนตัวลงนอน และปรับหัวเตียงให้เลื่อนขึ้น พอที่คนป่วยจะนั่งเอนราบเพื่อดื่มน้ำได้สะดวก การันเดินไปหยิบน้ำที่ตู้เย็น เขาเปิดน้ำขวดเล็ก ยื่นให้น้ำอบ อุ๊ย หญิงสาวหลับตา หมดกัน เธอไม่มีแม้แต่แรงที่จะถือขวดน้ำ หกเลอะเทอะหมดแล้ว นี่เธอ ทำไมไม่บอกว่าไม่มีแรง อวดเก่ง แล้วไง เปียกหมดแล้วเนี่ย น้ำก็ไม่ได้กิน เขาไม่พูดเปล่า หยิบขวดน้ำออกจากตักคนป่วย ก่อนที่มันจะไหลหมดขวด และเดินไปหยิบขวดน้ำมาใหม่ เปิดและประคองให้น้ำอบดื่มจากขวด พอแล้วแค่นี้ เดี๋ยวค่อยกินใหม่ เดี๋ยวได้จุกตายหรอก ไม่พูดเปล่า กระชากขวดน้ำออกจากมือของน้ำอบ แรงกระชากนั่นทำให้มือของคนป่วยร่วงลงอย่างหมดแรง หญิงสาวก้มหน้านิ่ง แค่กินน้ำ ทำไมเหนื่อยจัง เขาเดินไปที่ตู้เสื้อผ้า หยิบผ้าปูที่นอน เสื้อผ้าถุง เพื่อมาเปลี่ยนให้คนป่วย การันมองไปที่พุทธกรอง น้องสาวเขายังหลับสนิท เขาปลดน้ำเกลือจากที่แขวน แล้วอุ้มน้ำอบไปที่เตียงเล็ก ทำอย่างรวดเร็ว คนโดนอุ้มก็ต้องปล่อยเลยตามเลย เพราะไม่มีแรงแม้แต่จะพูดและขัดขืนเขา การันจัดการเปลี่ยนผ้าปูที่นอนปลอกหมอน เรียบร้อยแล้ว กลับมาอุ้มคนป่วยไปนอนที่เตียงเหมือนเดิม เขานิ่งไปแป๊บหนึ่ง แล้วทำไมเขาไม่ตามพยาบาล การันหันมาจัดการเปลี่ยนผ้าถุงให้ก่อน เพราะง่ายกว่าเปลี่ยนเสื้อ สอดผ้าถุงเหน็บให้เรียบร้อย แล้วดึงผ้าถุงผืนที่เปียกน้ำออกมา คนถูกจับเปลี่ยนผ้าทำหน้าไม่ถูก เขาทำเร็ว จะเปลี่ยนเอง หรือจะให้ฉันเปลี่ยนให้ หรือจะไม่เปลี่ยน ถ้าไม่เปลี่ยนก็นอนจมความชื้นต่อไป เดี๋ยวก็จะได้ไม่สบายอีก คราวนี้แหละ แทนที่จะได้ออกจากโรงพยาบาลเร็วขึ้น กลับต้องมานอนต่อ จะเปลี่ยนเองได้ยังไง มือแทบไม่มีแรง น้ำอบหลับตา โธ่เอ้ย น้ำอบ ทำไมต้องเป็นแบบนี้ด้วยนะ หญิงสาวหันหน้าไปหาพุทธกรอง และหันกลับมามองเขา ประมาณว่าปลุกพุทธกรองได้ไหม ยุ่งยากจริงๆ มานี่ กรันหยิบเสื้อตัวใหม่ น้ำอบรู้ชะตาตัวเอง หญิงสาวหลับตา ปล่อยให้เขาจัดการเปลี่ยนเสื้อให้ ยังดีที่เขายังใช้ผ้าคลุมที่ส่วนบนของเธอไว้กันโป๊ เขาค่อยๆถอดเสื้อออก ยากตรงที่ติดสายน้ำเกลือ ไหนจะแผลที่ต้นแขนอีก ต้องระวังหลายขั้นตอนกว่าจะเสร็จ ก็ทุรักทุเลพอสมควร แต่เขาก็ทำได้สำเร็จ มีบางช่วงที่ผ้าห่มคลุมตัวหลุด เขาต้องทำให้เบามือที่สุด การันชะงัก แต่ต้องรีบใส่เสื้อให้เสร็จโดยเร็ว ใจเขาเต้นไม่เป็นจังหวะ ค่อยๆผูกเชือกเสื้อให้คนป่วย ผูกผิดผูกถูก จนเขานึกรำคาญตัวเอง ทำไมเสื้อของคนป่วยต้องมีสายผูกเยอะแยะไปหมด ถอดก็ยาก ใส่ก็ยาก ทำไมไม่ทำเป็นกระดุมติด จะสะดวกในการสวมใส่มากกว่านี้ เขาเผลอถอนหายใจเมื่อจัดการทุกอย่างเสร็จเรียบร้อย นี่ฉันต้องทำอะไรแบบนี้เนี่ย จะเอาอะไรอีกไหม นี่กี่โมงแล้ว รู้ไหม ตื่นมาก็วุ่นวายเลย ไม่พูดเปล่า เขายังจ้องหน้าคนป่วยแบบเอาเรื่อง เสียเวลาเสียงานไปหมด พูดออกไปแล้วก็คิดได้ว่าพูดแรงเกินไป ทำไงได้ล่ะ พูดออกไปแล้วนี่ ก็เขาหงุดหงิด การันยืนเท้าเอวมองคนป่วยที่นอนสะอื้น น้ำอบหลับตาตะแคงหน้าไปอีกฝั่ง เจ็บแผลก็เจ็บ เธอไม่ได้อยากให้เขามาทำให้ แล้วเขามาอยู่ที่นี่ทำไม เป็นเพราะเขาไม่ใช่เหรอ ที่ทำให้เธอเป็นแบบนี้ นี่ถ้าฉันช่วยเหลือตัวเองได้ ฉันจะไม่ง้อเลย ทำไมไม่ปลุกพุทธกลอง ทำเองทำไม หรือไม่ก็ปล่อยฉันนอนจมความเปียกชื้นไปเลย ทำได้นี่ แล้วทำไมไม่ทำเล่า มาเปลี่ยนเสื้อผ้าให้ฉันทำไม ตอนนี้จะทำอะไรได้น้ำอบ ทำอะไรก็ผิดไปหมด เกลียดฉัน แล้วมายุ่งกับฉันทำไมเล่า พูดฉันยังไม่มีแรงจะพูดเลย จะมาอะไรนักหนา หญิงสาวคิดไปน้ำตาก็ไหลออกมา สะอื้นเบาๆ เริ่มแรงขึ้นกลายเป็นสะอื้นจนตัวโยน สงสารตัวเองเหลือเกิน ถ้ารู้ว่าตื่นมาแล้วมาเจอแบบนี้ ไม่ตื่นดีกว่า นอนหลับสบายจะตาย การันไม่รู้จะจัดการกับอารมณ์ของตัวเองยังไง เขาเดินวนไปวนมาในห้อง รู้สึกหงุดหงิด ไม่รู้จะทำอะไรต่อ เขาเดินไปนั่งที่เตียงเล็ก จะให้ขอโทษเหรอ ไม่มีทาง เขาอุตส่าห์เฝ้าไข้ งานการไม่ได้ทำ ถ้าพุทธกรองไม่ขอร้องให้อยู่ด้วย เขาก็ไม่ได้อยากอยู่หรอก จะกลับบ้านตอนนี้ก็กลัวพุทธกรองตื่นมาจะตกใจ น้องสาวเขายิ่งขวัญอ่อน ชายหนุ่มหันหน้าไปมองคนที่นอนบนเตียง ยังร้องไห้อยู่อีก น่ารำคาญจริงๆ จะเสียใจอะไรนักหนา ก็หันกลับมานอนดูโทรศัพท์ตัวเอง นึกถึงโทรศัพท์เด็กนั่น ป่านนี้คงมีทั้งข้อความ ทั้งสายเข้าเยอะแยะไปหมด เขายิ้มเยาะที่มุมปาก ยังไงเขาก็ยังไม่คืนโทรศัพท์หรอก แกล้งให้เข็ด ให้เสียงานเสียการไปเลย